เยอรมนีหล่อมากพยายามหาทางช่วยคู่รักให้ได้เจอหน้ากันคือเราฟังนี้แล้วเราอาจจะงงว่าอ้าวก็เปิดขอวีซ่าแล้วไม่ใช่หรือคืออย่างนี้คู่รักที่พูดถึงเนี่ยคือหมายถึงคู่รักของทั้งโลกเลยนะที่เป็นคู่รักของชาวเยอรมันเนี่ยไม่ใช่แค่12ประเทศคือประเทศไทยเราอยู่ในกลุ่ม12ประเทศที่พี่ใหญ่ European Union เนี่ยเขาอนุมัติให้เข้าแล้วใช่ไหมคือของเราก็เลยรอดไปก่อนแต่ว่าอันนี้คือหมายถึงคู่รักของชาวเยอรมันทั้งโลกแต่สำหรับประเทศไทยเองตอนนี้มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถึงเขาจะให้ขอวีซ่าเนี่ยแต่เขาจะยังไม่อนุมัติวีซ่าจนกว่าประเทศไทยจะมีเที่ยวบินเชิงพาณิชย์คือเที่ยวบินปกติบินเข้าประเทศได้ทำให้หลายคนเนี่ยได้แต่ร้องห่มร้องไห้เพราะว่าไปขอแล้วก็ไม่ผ่านหรือว่าบางคนก็ยังต้องร้องเพลงรอต่อไปแต่ว่าอ๊อฟก็ได้ยินข่าวมาจากเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะว่าตัวแฟนของเขาอะที่คนเยอรมันเนี่ยเขาก็พยายามทุกวิถีทางเลยคือก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันที่เป็นทีมเยอรมันเนี่ยส่วนตัวของเราก็เรียกร้องไปทางฝั่งไทยทางสถานทูตอธิบายเขาแต่ก็ให้ทางแฟนเนี่ยเรียกร้องไปทางฝั่งของเยอรมันเหมือนกันก็คือเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าทางนั้นเขากำลังประชุมกันอยู่ว่าจะทำยังไงที่จะหาทางที่จะให้อนุมัติวีซ่าให้อะเพราะเขาก็ลำบากใจเหมือนกันเรื่องไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าใช่ไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่สำหรับข่าวนี้นะเอามาจากเว็บไซต์ schengenvisainfo.com ตรงนี้เขาบอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีเนี่ยพยายามหาหนทางให้คู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานที่พลัดพรากจากกันเนี่ยคือหาหนทางให้เข้าอ่ะเพราะมันมีไอ้ entry ban คือกฎการห้ามเข้านี้อยู่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆก็เป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งเลยสำหรับทีมเยอรมนีนะซึ่งออฟก็คิดว่าทีมอื่นๆก็คงจะมีความหวังมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเยอรมนีเองนะตอนนี้เนี่ยเป็นประธานของ European Union ประเทศอื่นก็ต้องปฏิบัติตามกฎของพี่ใหญ่ฉะนั้นก็มีวี่แววอยู่แหละก็คือคนนี้นะเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีตอนนี้เขาก็ได้เรียกร้องให้รัฐมนตรีของสหพันธรัฐน่ะรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยก็คือนายโฮสซีโฮเฟอร์ซึ่งออฟจำได้นะซีโฮเฟอร์เนี่ยเป็นประธาน European Union ด้วยนะก็คือหาหนทางให้คู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยคู่รักของชาวเยอรมนีเนี่ยนะคนที่ถูกพลัดพรากจากกันเพราะว่าไอการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เขาเนี่ยต้องมี entry ban ก็คือกฎการห้ามเข้าเนี่ยตั้งแต่กลางเดือนมีนาเนี่ยก็คือหาหนทางช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ คือออฟก็สงสัยนะว่าทำไมเขาจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากในขณะที่ประเทศทางโซนอื่นของโลกเนี่ยหรืออย่างเช่นประเทศของเราเองก็แล้วแต่เนี่ยในช่วงนี้ก็คือที่มีกระแสเรื่องความกังวลต่างๆเกี่ยวกับการแพร่ระบาดมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมเขาก็กลายเป็นว่าเป็นการแอนตี้ในเรื่องของคู่รักของชาวต่างชาติไปทางโซนยุโรปเนี่ย European Union ก็หมายความว่า22ประเทศมารวมกันใช่ไหม เขากลับให้ความสำคัญโดยที่ไม่ได้มีประเทศไหนที่มีข่าวว่าประท้วงมติของพี่ใหญ่ European Union เลยคือเขาให้ความสำคัญกับคู่รักที่พลัดพรากจากกันมาก นี่แล้วย่อหน้านี้เด็ดเลย เพราะว่าเนี่ยในการประชุมเนี่ยรัฐมนตรีแมสเนี่ยคือคนที่ดูรูปเมื่อกี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเยอรมนีเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างนะที่จะให้คู่รักเนี่ยได้มาเจอหน้ากัน และเป็นตัวอย่างให้เนี่ยเด็ดมากให้กับประเทศใน EU ประเทศที่เหลือ เพราะว่ายังมีประเทศที่หัวดื้อที่ยังไม่ยอมเปิด บางประเทศปากบอกว่าเปิด แต่ก็นะทางฝั่งไทยก็ยังไม่ยอมให้ขอวีซ่าอยู่ดี ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วก็เยอรมนีเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำของยุโรปนะ แล้วก็จะต้องไม่ตามหลังคนอื่นในการที่จะให้คู่รักเนี่ยได้กลับมาเจอกัน หลังจากที่ต้องแยกจากกันจากไอโคโรนาเนี่ยมาหลายเดือนแล้ว จริงๆจากข้อความตรงเนี้ยดูเหมือนว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ คือก็ไม่ใช่ว่าถึงเขาจะเห็นความสำคัญกับเรื่องของการเอาคู่รักที่พลัดพรากจากกันให้ได้มาเจอหน้ากันเนี่ย เหมือนว่ายังมีปัญหาประเด็นอะไรบางอย่าง หรือการคัดค้านจากบางคนหรือเปล่าอันนี้ออฟเดาเอา ก็คือเพราะว่าเรื่องนี้เขาก็คุยกันมาตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาใช่ไหมก็ยังอาจจะตกลงกันไม่ลงตัวหรือยังไงคือเพื่อนๆต้องเข้าใจนิดนึงว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องยุ่งยากอะไรของเขาเนี่ยนะทำให้บางประเทศอย่างเยอรมนีเนี่ยตอนนี้ที่เขายังไม่สามารถอนุมัติให้เราได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือแต่ว่าก็มีความหวังแล้วแหละใช่ไหมว่าสุดท้ายเขาจะแบบหาหนทางอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนประมาณว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนเป็นข้อเสนออ่ะที่ทำให้เขาเหมือนประมาณว่าตัดไอ้เรื่องที่ไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าประเทศออกไปได้อ่ะ อ๋อนี่ไงจากย่อหน้านี้มันเหมือนกับว่ามันติดเรื่องข้อกฎหมายอะไรบางอย่างอ่ะคือไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะให้เข้าก็ให้ได้เลยไงมันติดข้อกฎหมายอะไรบางอย่างเขาก็เลยบอกว่าจะต้องหาหนทางที่มันถูกต้องที่สุดที่จะแก้ไขปัญหาอันเนี้ยที่มันยากที่มันมีผลกระทบกับคู่รักอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราต้องขอบคุณไอ้เว็บไซต์ Schengen Visa Info ด้วยเพราะว่าตั้งแต่เขาเสนอข่าวเนี่ยเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรู้สึกจะตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยนะทำให้เรารู้ว่ามีคู่รักทั่วโลกเนี่ยก็คือโปรโมทแคมเปญ Love is not tourism ใช่ไหมจนกระทั่งมีเพื่อนๆบางคนในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเราเนี่ยก็ไปตั้งเพจเลย Love is not tourism Thailand ก็ตามไปดูในเพจนั้นได้ คือมีการเรียกร้องกันอย่างหนักเลยใน Twitter อ่ะ คือพวกเราเองก็ต้องไม่อยู่เฉยๆใช่ไหมเราก็ต้องแบบพยายามหาหนทางสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาเองก็คิดดูว่าถึงแม้ว่าประเทศเราจะไม่มีหวังอะไรเลยก็ตามเพราะเราไม่เห็นความสำคัญเรื่องนี้ใช่ไหมแต่เขาเห็นความสำคัญ แต่บางทีมันก็ยังลำบากใจเพราะว่าโควิดก็ยังแพร่ระบาดแล้วก็มีติดข้อกฎหมายบางอย่างเราก็ต้องร่วมเรียกร้องกันให้เขาเหมือนประมาณว่าเห็นพลังแล้วก็คนในประเทศเขาเองก็จะได้เห็นว่าพวกเราพยายามอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สุดท้ายนะครับก็จากประโยคนี้เนี่ยสรุปอีกทีนึงว่าจากการเรียกร้องของคู่รักเนี่ยนะก็จะมีประเทศไหนบ้างที่ตอนนี้ได้ตัดสินใจเปิดให้กับคู่รักบ้างแล้ว ก็ยังมีเยอรมนี อิตาลีแต่ว่า2ประเทศเนี้ยก็ยังติดเรื่องที่ว่าไม่ให้อะไรนะถ้าไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์เข้าประเทศก็จะไม่ให้วีซ่าซึ่งตอนนี้คิดว่าเขาน่าจะพยายามหาหนทางกันอยู่ก็ต้องรอให้ใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็ถัดมาก็จะมีเช็กรีพับลิกมีเดนมาร์กเดนมาร์กนี่ให้เฉพาะคู่รักอย่างเดียวนะนอร์เวย์เองก็เหมือนกันเฉพาะคู่รักอย่างเดียวแล้วก็เนเธอร์แลนด์แล้วก็อันที่ไม่ได้พูดถึงในนี้ก็มีสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมแล้วก็มีสวีเดนสเปนแล้วก็ที่ไม่ได้อยู่ใน European Union ก็คืออังกฤษก็สามารถขอวีซ่าได้แล้วก็เดินทางเข้าได้แล้ว ก็คือมีหลายประเทศแต่ว่ายังไม่ครบยังขาดอีกพอสมควรเลยแต่ประเทศหลักๆที่พวกเรานิยมไปกันอ๋อมีฝรั่งเศสด้วยเกือบลืมฝรั่งเศสด้วยประเทศที่หลักๆที่พวกเรานิยมไปกันก็ส่วนใหญ่ก็เปิดกันแล้วนะครับก็ขอให้กำลังใจเพื่อนๆที่ขอได้แต่ยังไปไม่ได้หรือเพื่อนๆที่ยังไม่เปิดนะครับก็รอกันต่อไปครับถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ